ถึง 16:30 โดยไม่มีพักเที่ยงจะมี เวรประจำนะครับ
ครับ
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเชียงคำ ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเชียงคำ ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประมาณ 16.16 ล้าน7แสนบาท เพื่อก่อสร้างสถานีไฟฟ้า ชั่วคราวเชียงคำ ซึ่งจ่ายออก5 feeder ให้กับ ประชาชนที่อยู่พื้นที่อำเภอเชียงคำและอำเภอภูซาง และผ่านไปที่สปป.ลาวเมืองคอก ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ไฟ ได้ใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพ และรองรับการเจริญเติบโตของธุรกิจและโรงงานที่จะเกิดขึ้นในอำเภอเชียงคำ รวมถึง ธุรกิจที่ดินและที่อยู่อาศัยในพื้นที่อำเภอเชียงคำให้มี การใช้ไฟที่มีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับ
ครับช่วงนี้ก็ทาง ประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคำและอำเภอภูซางก็รออีกสักนิดนะครับเพราะว่า ตอนนี้กำลัง จะเริ่มเข้าก่อสร้าง สถานีไฟฟ้า ชั่วคราว อำเภอเชียงคำและจะสามารถจ่ายไฟฟ้าได้ในเดือนตุลาคม 2563 นี้ครับ ช่วงนี้ก็รอสักครู่นะครับจะได้ใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ดีใจครับถ้าทาง โรงไฟฟ้าหรือสำนักงานไฟฟ้าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ทำให้ไฟไม่ดับก็จะเป็นประโยชน์กับ สถานประกอบการทุกที่นะครับ ก็โอกาสดีแล้วครับเพราะว่าถ้าไฟตกไฟดับนี่ก็จะทำให้อุปกรณ์การทำงานเสียหายได้ ถ้าดับแล้วถ้าโดยเฉพาะที่ไฟ จ่ายไฟมาใหม่ๆไฟมันกระชากทำให้เครื่องปรินเตอร์หรือตู้ control เสียหายได้ แต่ถ้ามีโรงไฟฟ้ามาก็ ถ้าไฟไม่ดับก็จะเป็นดีครับผลดีมากๆ
ครับผม